ป่าเนี่ยผมมันไม่ได้ต้นไม้
อ๋อค่ะ
แต่ลูก
นั่นนะคะ
แต่ตัวตัวลูกมันสวย
ข้างบนนั้นแปลกมากเลยดอกมีดอกสีชมพูเป็นแบบ
ดอก ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับไอ้เถาวัลย์ตัวนั้นนะครับที่มันเกิด
สะพรั่งเลยนะคะ อ๋อ มันคือเถาวัลย์
ใช่ครับผม
มัน อ๋อ มันเกิดจากเถาวัลย์ที่มันขึ้นไปเลื้อยขึ้นไป
ใช่
มันเป็นไม้เลื้อยนะคะ
ครับผม
มันไม่ใช่ต้นไม้ มันเป็นไม้เลื้อยแล้วไปออกดอกข้างบน
มันมันมันไม่ใช่ต้นไม้ ครับ
สวยมากเลยนะคะ
ดอกสวยด้วย
อ๋อ
ดอกสวย
สวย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 
นั่นแหละครับเถาวัลย์นั่นแหละที่เกิดขึ้น ต้นไม้คือต้นต้นต้นนั้นที่จะเป็นลูกหว้า
อืม ต้นไม้แปลกตามากมาย
ต้นนั้นที่เขาเถาวัลย์กับขึ้นมันจะเป็นลูกหว้าต้นต้นลูกหว้า
อันนี้เป็นทางที่เขาไปหาหน่อไม้กันแน่เลย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เป็นทางเลย
ทางกับทางนะ
<laughs>
เป็นโพรงข้างในเลยครับเนี่ย
ใช่ครับผมจะเป็นโพรงข้างในข้างล่าง แต่แล้วก็เขาชอบฝังตัวอยู่แบบนี้แหละ
อ๋อ
อืม
เขาชอบฝังตัวอยู่ป่าป่าแบบนี้ครับผมต้นไม้จะฝังตัวอยู่
อ๋อเขาชอบ
ใต้พุ่มอย่างนี้พุ่มไม้
ไปไปนอนเล่นไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ครับผม
<laughs>
เวลาพออย่างเราเราถ้าเรามาแล้วก็กลัวอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปนอนอยู่มันถ้าเขามาตอนกลางคืนถ้าเรามันถ้าเรามาอยู่เงี้ยมันอันตรายมากเลยเพราะเราไม่มีที่จะไป
ค่ะ อ๋อ
มันที่เราซ่อนตัวของเราก็ไม่มี
ทีนี้ก็เป็นเริ่มชันอีกอย่างหนึ่งอีกอีกเริ่มเริ่มชันขึ้นอีกแล้วนะคะ
อันนี้ จะเริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับแล้วทีนี้
ค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่ว่า ระหว่างทางนี่มีเสียงนกร้องตลอด <laughs> มีเสียงให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์ตลอดทางนะคะ สู้ๆสู้ๆ <laughs>
เสียงนกเยอะครับเสียงธรรมชาติ เสียงนกเยอะ
เขาเรียกอีเหนียวไหม <laughs> แถวบ้านเราเรียกอีเหนียวปะ
อื
<laughs> ใช่ไหม
มอืม
มันใช่ไหมเนี่ย
นั่นไหน
อ้าวไม่ใช่นี่
ลู
ไม่ใช่หรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหนียวมันจะมันจะเจ็บๆหน่อย ถ้าถูกแล้วมันจะติดอันนี้ไม่ใช่นี่
อันนี้ไม่ใช่ครับผม
ค่ะ <laughs> เป็นดอกไม้
อีกแบบนึง ครับมันเป็นแบบไม้แบบธรรมชาติ อีกแบบนึงนั้นมันไอ้ที่ว่ามันเกาะเราใช่ไหมครับผมที่มันที่มันเกาะ
ค่ะ
มันเป็นหนาม ที่จะเกาะเราเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้
อันนี้ก็ไม้ผุตามธรรมชาตินี่
มันมันอย่าง คนละอย่างคนละชนิดกัน
เป็นดอกไม้ที่แรกนึกว่าต้น อากาศเย็นสบายดีนะคะ